ผัวดีเด่นแห่งชาติ <laughs> น้องพี่น้อง
<laughs> What are you saying, honey?
You the perfect husband in the world, honey.
No, honey. Just normal.
เบิ่งเอาพี่น้อง งานบ้านไม่ใช่งานของเมีย <laughs> แต่เป็นงานของ husband งานบ้านเป็นงานของทุกคนจ้ะพี่น้อง แล้วก็ว่าคอยไปออกไปเฮ็ดงาน แล้วก็บ่ให้เฮ็ดหยัง <laughs> อันนี้ your bum
Yeah, you put on video.
ช่วยจนกางเกงหลุดดากพี่น้อง เมื่อคืนบ่หลับหมดคืนเลยนั่น กลับไปนอนวางเที่ยง ก็นอนบ่หลับออกมาเฮ็ดงาน
You make porno, honey.
The perfect husband, honey. Thank you so much, honey,
Welcome, my love.
for look after me.
Yes, honey. Oh, you just made beautiful lunch, honey.
Your Mia beautiful.
Your lunch beautiful. <laughs>
แล้วว่าอาหารเที่ยงเจ้านั่นอร่อยแล้วว่าอร่อยอร่อยแล้วว่าจ้ะพี่น้องอยู่งอมๆแงๆผู้เฒ่าเนาะจ้าพี่น้องฝากคลิปสั้นๆจากพ่อใหญ่แล้วทำความสะอาดบ้านเห็นบ่ฟ้าฟ้าสวยจ้ะงานบ้านไม่ใช่งานของภรรยานะคะ งานบ้านเป็นงานของทุกคน ที่จะต้องรับผิดชอบร่วมกันค่ะจ้าพี่น้องจ้าบ๊ายบายบ๊ายบายจ้า